ก็จะหมดอีกแล้วใช้ซิม เค โฟ นั้นแตกต่างจากค่ายอื่นยังไง คุ้มค่าครับเติมหนึ่งร้อยได้สองร้อยเติม หนึ่งพัน ได้ สองพัน คุ้มครองมีสวัสดิการคุ้มครองแบ่งปันธุรการเติมเงินครับส่วนหนึ่งเรานำไปทำบุญไปช่วยเหลือสังคมและมีรายได้นะครับเนี่ยครับมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่สิบกิกจนถึงร้อยกิกความเร็วตั้งแต่สองเมกจนถึงสิบเมกครับมีหมดครับแล้วก็มีแพ็กเกจสายโทรครับคนบอกว่าโอ้ยโทรน้อยจังโทรได้ร้อยนาทีไม่เป็นไรคุณมาโทรแพ็กเกจสายโทรเลยสามร้อยสามสิบสามบาทคุณโทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งพันแปดร้อย นาทีครับคุณโทรจนหูไหม้หูชายังไม่หมดเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อย โทรไปเลยใครที่ชอบโทรนะครับวันนั้นบอกว่าโอ๊ยให้แค่ร้อยนาทีเองเหรอโค้ชรามินน้อยจังไม่เป็นไรเอาไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย นาทีแต่โทรให้หมดนะโทรจนหูไหม้หูชาโทรไปเลยแค่เดือนละสามร้อยสามสิบสามบาท หรือคุณทั้งโทรด้วยทั้งเน็ตด้วยคุณเอาเลยครับโทรฟรี หนึ่งพันแปดร้อย นาทีและเล่นอินเทอร์เน็ตอีกสามสิบกิกนะครับเดือนละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าเป็นค่ายอื่นรุ่นพี่อื่นแพงกว่านี้ครับอันนี้คือความคุ้มค่าของเราแล้วเรามีครับสิ่งที่คนอื่นหรือที่อื่นไม่มีแต่ที่นี่มีที่เดียวคือแพ็กเกจสวัสดิการ คุณเติมไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณใช้อินเทอร์เน็ตบุฟเฟ่ เขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตบุฟเฟ่นี่นานสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณใช้ครบหกเดือนเสร็จปุ๊บ คุณจะได้สิทธิคุ้มครองสวัสดิการทันทีคือ สี่แสน บาทหรือเราใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นไปครบหกเดือนเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะได้สิทธิสวัสดิการคุ้มครองฌาปนกิจทันทีเขามีเอกสารให้คุณกรอกแอดมินโทรไปถามคุณว่าเป็นยังไงโน่นนี่เขามีทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือมีที่นี่ที่เดียวนะครับและก็จ่ายจริงครับ วันนั้นผมก็เป็นตัวแทนครับ นะครับผมเดินทางกลับบ้านนะครับ บอสเต๋ก็บอกให้รามินอ่ะไปหน่อยผมก็ถามว่าไปงานอะไรครับบอสไปงานมอบสวัสดิการฌาปนกิจโอ้
หนูไปสั่ งยัง
ยครับรามินขอเป็นงานอื่นได้ไหมครับงานนี้ไม่อยากไปเหลือเกินครับขอไปแค่งานเดียวพอนะครับงานอื่นเอาคนอื่นไปดีครับผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เป็นตัวแทนนะครับไปมอบมาแล้วครับวันนั้นน่าจะที่จังหวัดสุโขทัย นะครับสวัสดิการฌาปนกิจเห็นไหมครับถ้าไม่เชื่อ ก็ลองดู <laughs> นะครับผมเนี่ยครับแต่ผมขอแค่งานเดียวนะครับงานแบบนี้เอาคนอื่นไปแทนนะครับ <laughs> ทีนี้ถัดมาครับมาดูครับเรายังมีมูลนิธิซิมปันบุญครับ ครับมูลนิธิซิมปันบุญรายได้ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเราไปทำบุญไปช่วยเหลือสังคมทุกชุมชนทุกศาสนา นะครับ ทุกชุมชนทุกศาสนาวันนี้ครับ <coughs> คุณเนี่ยมาเติมเงินคุณมาใช้บริการซิมของเราเนี่ยคุณเปรียบเสมือนคนสะสมบุญเพราะอะไรครับทุกเงินทุกครั้งที่คุณเติมร้อยบาท เงินทุกครั้งที่คุณจ่ายสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท <coughs> เงินทุกครั้งที่คุณจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณเปรียบเสมือนผู้สะสมบุญไปในตัว เพราะอะไรครับ บริษัทแบ่งงบก้อนหนึ่งครับ แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเข้าไปสู่มูลนิธิซิมปันบุญ และมูลนิธิซิมปันบุญไปทำอะไรครับ ไปมอบทุนการศึกษา ไปสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างมัสยิดให้กับชุมชนให้กับทุกๆศาสนา เปรียบเสมือนสุขโขบุญยสะอุจโย คุณคือบุคคลที่สะสมบุญ วันนี้ผู้ใช้งาน เค โฟ ก็เปรียบเสมือนผู้สะสมบุญเห็นไหมครับ โอเคนะครับ มาดูภาพกิจกรรมขายจริงแจกจริงครับนี่ครับ เติมหนึ่งร้อยได้สองร้อยเติม หนึ่งพัน ได้ สองพัน นี่ครับ นี่ครูแม่พินขึ้นหน้าเลยนะครับ <coughs> มีบูธต่างๆเห็นไหมไม่จำเป็นต้องไปแจกไม่จำเป็นต้องไปจ่ายเงินเดือนเพิ่มเดือนละ เก้าพัน เดือนละ หมื่นสองพัน เดือนละ สองหมื่น เขามีความ feeling เขามี feeling ในการที่เขาเป็นเจ้าของเองนะครับเขาไปจัดตั้งบูธเองโดยอัตโนมัติ คุณนะครับ บริษัทไม่ต้องจ่ายเลย <coughs> นะครับผมบริษัทไม่จำเป็นต้องจ่ายเลยให้ค่า พี อาร์ เท่านั้น ความรู้สึกความเป็น inner มันเกิดขึ้นทันทีนี่ครับเรามี Leader Forum Camp รุ่นที่หนึ่งเราไปเที่ยวเวียดนามทริปนะครับเรามี Leader Forum Camp รุ่นที่สองเห็นไหมครับนี่ครับมีการมีรถครับมีแจกรถแจกทองคำนะครับนี่ครับสองบาทห้าบาทนี่ครับมีต่างๆมากเยอะแยะมาก แล้วก็ที่คืองานครับเราก็ได้ดูไปแล้ว แล้วก็ทุกๆวันครับเรา training บ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองทุกวันเราหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมครับ และเราก็เปิดรับศูนย์เคที่ปันสุขนะครับเป็นศูนย์กระจายซิม เป็นศูนย์รวมผู้ที่สนใจตู้เคที่ครับซึ่งตอนนี้เรามีศูนย์นะครับระดับอำเภอตำบลนี่หลากหลายศูนย์มากนะครับก็คือคุณสามารถมาร่วมเป็นศูนย์ได้ถ้าคุณเข้ามาร่วมธุรกิจ สี่แสน ครับคุณได้ตู้ไปห้าตู้คุณได้โทรศัพท์มือถือห้าเครื่องรวมเป็นสิบเครื่องคุณได้ซิมไปทำการตลาดอีก ห้าพัน ซิมแต่ทุกวันครับคุณจะได้วันละ สองพันสี่ร้อย บาทต่อวันเดือนละ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย วันคุณได้ล้านสองครับและคุณได้ค่าตกแต่งศูนย์อีกเก้าเดือนที่บริษัทช่วยเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าหมื่น คุณได้เสื้อแจ็คเก็ตอีกของพรีเมียมแตกต่างเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตสามสิบเสื้อยืดยี่สิบหมวกสิบใบกาแฟสิบกล่องโกโก้สิบกล่องครับกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบบูธ roll up ต่างๆรวมๆมูลค่ามากกว่า สองแสน กว่าบาทที่บริษัทช่วยเหลือคุณแต่ทุกวันคุณจะได้วันละ สองพันสี่ร้อย บาทต่อวันตายตัวอยู่แล้วเพราะเป็นงบประชา